พี่น้องพามาเบิ่งเห็ดอันนี้จ้า อันนี้เห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงมันเกิดอยู่สนามหญ้า หลายดอกมากเลยจ้า สอง สามดอกนี่พี่น้อง หมายอุดรมาถ่ารถพี่น้องถ่ารถไปทำงานมาเห็นอยู่สนามหญ้าจ้า แล้วสิบอก เพี่ยเกิดเต็มเลยพี่น้อง เห็ดเผิงจ้า เห็ดเผิงพี่น้อง เกิดเต็มเลยพี่น้องเพีย แต่มันอัน เห็ดเผิงชนิดนี้เขาห้ามกินกับแอลกอฮอล์พี่น้อง มันอยู่สนามหญ้าแม่หมายอุดรมาหารถไปทำงานพี่น้อง เพีย เห็ดเผิงอันนี้พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลยพี่น้อง แสดงว่าในป่าก็สิหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า พี่น้องว่ามันคล้ายเห็ดอัน เฮกเซอร์โรลลิงบ่จ้าพี่น้อง รถมาก็สิได้แล่นด่วนๆนะจ้าพี่น้อง พี่หมายอุดรสะอ่อน เป็นคนมักเห็ดพี่น้อง เป็นคนมักเห็ดมักไทยมักเบิ่งนะพี่น้อง เพียเต็มเลยพี่น้อง อ่อนๆแต่เกิดอยู่ข้างทางบ่มีคนกินดอกพี่น้อง เห็ดเผิงชนิดนี้อันเขาบ่ให้อัน เขาบ่ให้กินกับแอลกอฮอล์นะพี่น้อง จ้า ขามันก็จะแดงหลายๆจักหน่อยพี่น้อง จ้าพี่น้อง อืม ทำไมอุดรมาถ่ารถไปทำงานจ้า ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งสุดยอดเลยจ้า มักถ่ายมักเบิ่งพี่น้องมักเห็ดผู้ใดลงคลิปเห็ดใหม่ๆอุดรก็เข้าไปเบิ่งเบิดจ้าเพราะว่า ชอบศึกษาจั่งซี้นะพี่น้อง ชอบศึกษาแม่นเบิดพี่น้องเปียเบิ่ง แม่นเบิดจ้าพุ่นน่ะ เต็มเลยปีกายนี่บ่มีนะพี่น้อง ปีกายนี่มีสองสามดอกจ้ะ เปีย น้องเบิ่ง งามๆจ้ะ แสดงว่าเห็ดปีนี้ก็สิหลายพี่น้อง เพียพี่น้องเต็มเลย เต็มเลยจ้ะ อืม เบิ่งพี่น้องคะ หอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ รถก็สิมาจ้ะสิได้แล่นทั้งสิปิดผ้าปิดจมูกพร้อม สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ แม่นเบิดจ้ะหั่น โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจักสามนาทีจ้ะพี่น้อง สามนาที แต่ฉันยังไม่เคยกินนะเห็ดชนิดนี้พี่น้อง ย่านพร้อมเพราะว่ากินเบียร์คู่มือจ้ะพี่น้อง โอเคจ้า พอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ อุดมสมบูรณ์พี่น้องเห็ดมันเกิดจ้ะ ไอ้มันเกิดอยู่ใต้มูสนะพี่น้องเห็นบ่ มันเกิดอยู่ใต้มูสนี่ มูส สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง สะอ่อนมากเลยจ้ะ มีคนไทยว่าฉันเคยได้ยินเนาะคนไทยเพิ่นกินเห็ดอันนี้ล่ะ แล้วเพิ่นกินกับเบียร์พี่น้อง แอลกอฮอล์หรือไวน์จั่งซี้ล่ะตายจ้าพี่น้อง ต้องไปศึกษาดีๆเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสิกินก็ได้เนาะ จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ารถมาแล้วพี่น้องสวัสดีจ้า